สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาทุกคนมา ทำตู้อบบอนสีนะคะ ทำง่ายๆสไตล์อาหลีจากวัสดุเหลือใช้นะคะ ส่วนไม้ก็เป็นไม้ที่เราไปตัดมาแถวบ้านเนี่ยนะคะ ทำสักตู้นะคะเพื่อนๆทำเพื่อที่จะอบ เบบีต้นเล็กๆนะ
อบลูกเอา
เอาไว้อบต้นเล็กๆนะคะ อบให้เขาแข็งแรงได้ทรงแล้วเราถึงจะปล่อยให้เขาอยู่นอกตู้นะคะ เราไม่ได้เลี้ยงในตู้นะคะเพื่อนๆเราเลี้ยงนอกตู้เนาะบอนของเราส่วนมากจะเลี้ยงนอกตู้นะคะ แต่ว่า เราจะไว้อบต้นเล็กๆนะคะ ต้นเล็กๆที่ว่าที่เพิ่งเพาะเพิ่งผ่าหัวอะไรแบบเนี้ย นี่ค่ะ เราก็จะมีรปภ.นั่งเฝ้าอยู่นะคะ <laughs> แล้วก็หันหน้ามาที่ลูก เกอ เอ้ยดิกหางดิกหาง <laughs> เราก็จะทำไว้อบบอนต้นเล็กๆนะคะเพื่อนๆนะเราจะทำโครงก่อนนะคะเพื่อนๆขึ้นโครงด้วยไม้ธรรมดานะ แล้วก็จะขุดร่องนะคะ ขุดร่องแล้วก็จะปู พลาสติกนะคะ เราได้พลาสติกจากการไปซื้อของเก่ามานะคะ พลาสติกที่คนอื่นเขาทิ้งแล้วนะคะ เราจะเอามาปูนะคะ เอามาคุมเนาะ ให้เป็นตู้อบของเรา
ปะได้อยู่ก็
อาลีก็ทำเป็นแอ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เอาพลาสติกมาคุมนะคะ พลาสติกนี้ได้มาจากพลาสติกรีไซเคิลเหลือใช้นะคะ ที่เป็นรูอยู่เดี๋ยวเราก็ จะคุมนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็จะปะรอยรั่ว อันนี้เราทำแบบรีไซเคิลนะคะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ทำแบบนายทุนใหญ่ๆนะคะ ไม่ได้มีเงินทุนเยอะนะคะเพื่อนๆนะทำแบบ คือว่าเรามีวัสดุอุปกรณ์อยู่แล้วนะคะ เราก็มาทำ แบบที่เรามีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ ถังใส่น้ำนี่ก็ได้มาจาก <laughs> วัสดุเหลือใช้เหมือนกันนะคะ ได้มาจากถังเครื่องซักผ้านะคะเพื่อนๆ ถังเครื่องซักผ้าเราก็ เอามาอุดรูนะคะ อุดรูแล้วก็ใส่น้ำ ไว้เวลาลดหน้าแล้งที่นี่ที่บ้านเราน้ำไม่ค่อยไหลนะคะ เวลาหน้าแล้งเราก็จะต้องหาที่อุดนะคะ เรามีเนี่ยค่ะ ได้มาจากตู้เย็นก็มีนะคะ อันนี้ก็จะไว้ใส่น้ำเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างของเรารีไซเคิลหมดเลยนะคะ ขนาดถังหม้อที่ว่าแช่บอนนะคะเพื่อนๆ ปลูกในกระถางแต่ว่าก็ หล่อน้ำเข้าไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ได้มาจากหม้อของเก่ารีไซเคิลทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆดู อันนี้ได้มาจากฝาหม้อนะคะ <laughs> นี่ค่ะ หล่อไปแบบนี้นะคะ ของเรา จะไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะคะ กระถางนี่ก็ซื้อกระถางรีไซเคิลมือสองด้วยนะคะ มีทั้งของใหม่แล้วก็ของเก่านะคะ ของเก่าเราก็ไปซื้อมาจากสวนที่เขาแบบ ไม่ได้ ซื้อต่อพี่เขามาอีกทีนะคะ พี่เขาขายนะคะ พี่รู้จักกันเขาขายอยู่ แล้วก็ไปซื้อกระถางมือสองมาก็จะถูกนะคะ แล้วก็มีมือใหม่ด้วยนะคะ มือหนึ่งก็มีค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆบอนดำสตูลของเรากำลังสวยเลยนะคะ แตกเป็นกอเลยนะคะเพื่อนๆ พามาดูวิธีการทำ ตู้อบบอนนะคะ อบบอน เป็นตู้เล็กๆของเราเอาไว้อบบอนแบบเบบีที่แบบเพิ่งผ่าหัวเพิ่งแยกหน่อมา ต้นเล็กๆอะไรแบบนี้ก็จะมาอบเขาไว้ก่อนนะคะ พอเขาโตแล้วเราถึงจะ ย้ายเขาออกมาอยู่ข้างนอกอีกทีแบบนี้นะคะ พื้นที่ก็เริ่มจะคับแคบแล้วนะคะเพื่อนๆ <laughs> อลีก็จะใช้ดินนะคะ อัดรู พลาสติกไว้นะคะ ถมๆไปนะคะเพื่อนๆเนาะ ดิฉันก็ถ่ายได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เนี่ยค่ะ ลำบากในการเดินนะคะ ก็จะถ่ายไกลๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆอลีก็จะเอา ดินมากบพลาสติกไว้นะคะ เราจะถ่ายคร่าวๆให้เพื่อนๆดูเนาะ จะไม่ได้ละเอียดมาก พลาสติกรีไซเคิล ไม้ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ไปตัดมาจากในสวน พลาสติกก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็ทำแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆไม่ได้ลงทุนอะไรลงแค่แรงนะคะ ตู้อบบอนสีของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็จะมาย้าย ต้นกล้าเล็กๆของเรา เข้าไปวางไว้ข้างในนะคะ อบเขา นี่ค่ะ เราได้มาจาก เนี่ยค่ะ พลาสติกเก่าๆที่คนอื่นเขาทิ้งแล้วนะคะ เราเก็บมานะคะเพื่อนๆอาลีก็ทำเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายต้นกล้าเล็กๆลงไปกัน
ได้เลยเนี่ย
นั่นแหละที่เป็นต้นกล้าเล็กๆนั่นค่ะ เอาไปอบข้างในหมดเลย พอมันสวยแล้วเราถึงจะเอาออกมาข้างนอก ถ้าไม่อบเขาอบให้เขาได้ทรงดีๆสวยๆ แล้วค่อย เอาออกมาข้างนอก นี่ค่ะเพื่อนๆ ตู้อบบอนสีของเรานะคะ น้ำอาจจะดูสกปรกนิดนึงนะคะ นอกจากเนื้อ ดินเขาสีแดงนะคะเพื่อนๆ เราจะเติมน้ำให้เขานะคะ เราจะอบเบบีของเราไว้แบบนี้นะคะเพื่อน
ลง
ๆ ว่าการอบของเราจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังจากนี้
ลงทุนไปแล้ว
นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาก็ไม่ค่อยสวยนะคะ เนื่องจากว่าเราเพิ่งแยกหน่อแล้วก็เปลี่ยนกระถางแล้วก็ ยังสวยไม่เต็มที่เนาะ เดี๋ยวรอดูหลังจากนี้นะคะ ว่าเขาจะสวยแค่ไหนนะคะเพื่อนๆ สักเดือน2เดือนเนาะ จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขา เราอบเพื่อว่าให้สีเขาสวยแล้วก็ให้เขากัดสีเร็วแล้วก็เห็นเขาบอกว่าการอบนี่ก็จะช่วยให้ เขาใบเขาเป็นทรงดีนะคะ ไม่เที่ยวเกะกะใบอะไรแบบนั้นเนาะ จากที่อ่านหนังสือมานะคะ แต่ผลจะออกมายังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเพื่อนๆลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะอาลี ลากันไปก่อนค่ะ ไอ้ที่ไม่อบก็มี ไอ้ที่ไม่อบก็มีอีกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ไอ้ที่อบ อันไหนที่แบบดูแข็งแรงเราก็ไม่อบนะคะ อันไหนที่ไม่แข็งแรงเราก็อบอะไรประมาณนี้เนาะ แต่เขาบอกว่าเลี้ยงนอกตู้จะดีกว่านะคะ เลี้ยงนอกตู้ก็คือว่าไม่อบ แบบเลี้ยงแบบไม่อบก็จะดีกว่า แต่เราจะเลี้ยงแบบ ในตู้ให้เขาแข็งแรงก่อนนะคะ ให้เขาแข็งแรงแบบให้เขาอยู่ทรงสวยแล้วก็ถึงจะเอาออกมาข้างนอกนะคะ แต่ถ้า จากที่อ่านในหนังสือบอนสี จากสมาคมบอนสีนะคะ เขาบอกว่าเลี้ยงนอกตู้บอนจะแข็งแรงกว่า แต่ว่าเราจะอบแค่ช่วงหนึ่งนะคะ ให้เขาแบบ กัดสีแล้วก็ใบอยู่ทรงดีเราถึงจะ เอาออกมาอยู่นอกตู้เหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ